สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องเลขเสริมดวง Lucky Number 6395 ขอนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับ 4 ราศีดวงพุ่ง การเงินรวยพลิกฟ้าตลอดปีหลังตรุษจีน ซินเจียอยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ภาษาจีนแปลว่าขอให้ปีใหม่สมหวังร่ำรวย ต้อนรับเทศกาลตรุษจีน ผ่าดวงชะตามหาอุด 4 ราศีโชคพลิกฟื้น การเงินพุ่งพรวดรวยตลอดปี เตรียมรับทรัพย์รับโชคกันรัวๆ สำหรับ 4 ราศีนี้ หลังจากผ่านช่วงเทศกาลตรุษจีน 2567 ไปแล้ว ดวงชะตาพุ่งกระฉูด การเงินปังสุดๆ รวยตลอดปี มีเกณฑ์รับเงินรับทองมากมาย ไหลมาเทมาไม่หยุดหย่อน 4 ราศีนั้นได้แก่ราศีอะไรบ้าง ตามมาดูพร้อมกันเลยค่ะ ก่อนที่จะไปติดตามรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง Lucky Number 6395 ด้วยนะคะ ราศีที่ 1 ได้แก่ราศีพฤษภ ท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาคม ถึง 14 มิถุนายน ปีนี้เป็นปีที่ท้าทาย แต่เต็มไปด้วยโอกาสสำหรับราศีพฤษภ การเงินของคุณจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด หลังจากตรุษจีนคุณอาจจะได้รับโอกาสในการลงทุนที่ดี หรือมีเงินเข้ามาจากแหล่งที่ไม่คาดคิด คำแนะนำคือให้จัดการเงินของคุณอย่างมีสติและรอบคอบกันนะคะ ราศีที่ 2 ได้แก่ ราศีเมษ หรือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 เมษายน ถึง 14 พฤษภาคม หลังตรุษจีนปีนี้ ชาวราศีเมษจะพบว่าตลอดปีเป็นช่วงเวลาทองสำหรับการเพิ่มพูนทรัพย์สิน การเงินของคุณจะได้รับแรงสนับสนุนจากดาวพฤหัสบดีทำให้มีโอกาสเกิดรายได้เสริม หรือได้รับการสนับสนุนจากบุคคลที่มีอิทธิพล การลงทุนที่มีการวางแผนอย่างรอบคอบจะนำมาซึ่งผลกำไรที่ดี ราศีที่ 3 ได้แก่ ราศีตุล หรือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคม ถึง 15 พฤศจิกายน สำหรับชาวราศีตุล ปีนี้คือช่วงเวลาแห่งการเติบโตของการเงินที่แข็งแกร่ง คุณอาจจะได้พบกับโอกาสทางธุรกิจ หรือการลงทุนที่สามารถเปลี่ยนแปลงสถานะทางการเงินของคุณได้ อย่างไรก็ตาม การตัดสินใจอย่างมีความรอบคอบ และการวางแผนทางการเงินอย่างรอบคอบ จะเป็นกุญแจสำคัญที่จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จค่ะ ราศีสุดท้าย ราศีที่ 4 ได้แก่ ราศีมีน หรือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 14 มีนาคม ถึง 12 เมษายน ราศีมีนจะพบกับการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในด้านการเงิน ไม่ว่าจะเป็นจากการลงทุนหรือจากการเพิ่มขึ้นของรายได้ เพราะได้เลื่อนตำแหน่ง การรักษาความสมดุลระหว่างรายรับและรายจ่าย จะช่วยให้คุณสามารถเพิ่มเงินออมและลงทุนในอนาคตได้อย่างมั่นคงค่ะ เรามีคำแนะนำทำบุญเสริมพลังดวงมาฝากชาวทั้ง4ราศีด้วยนะคะ คำแนะนำการทำบุญเสริมดวงให้รวยยิ่งขึ้น การทำบุญเป็นสิ่งที่ดีงามที่ช่วยเสริมดวงชะตาในหลายๆด้าน รวมไปถึงเรื่องการเงิน อันดับแรกสุด อันดับที่ 1 ควรทำทาน การให้ทานเป็นการแบ่งปันช่วยเหลือผู้อื่น ซึ่งจะส่งผลดีต่อจิตใจของเรา คุณสามารถทำทานได้หลายรูปแบบค่ะ เช่น บริจาคเงิน บริจาคสิ่งของ เลี้ยงอาหาร หรือช่วยเหลือผู้ยากไร้ การเสริมดวงอันที่ 2 ได้แก่การรักษาศีล ฝึกฝนวินัย ช่วยให้จิตใจสงบ ศีล 5 เป็นพื้นฐานที่สำคัญ ได้แก่ ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักขโมย ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่พูดเท็จ ไม่ดื่มสุรายาเมา อันดับที่ 3 ได้แก่ การเจริญสมาธิ ช่วยให้จิตใจสงบ มีสติ ทำให้มีสมาธิในการทำงาน ตัดสินใจได้ดีขึ้น 4. ฟังธรรม ช่วยให้เข้าใจหลักธรรมะ นำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ทำให้ชีวิตดีขึ้นค่ะ 5. การไหว้พระ การขอบคุณพระ แสดงความเคารพต่อพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้า พระรัตนตรัย เป็นการยึดเหนี่ยวจิตใจ ให้คิดดี ทำดี ทำให้รู้สึกสงบ ส่งเสริมดวงชะตาข้อที่ 6 คือการทำบุญตามวันเกิด เป็นการเสริมดวงชะตา ทำได้ง่ายๆ เช่น ทำบุญปล่อยนก ปล่อยปลา ไหว้พระ 9 วัด ทำให้ดวงชะตาของเราลื่นไหล มีเงินมีทองก็ไหลมาเทมาเข้าหาตัวเรา เสริมดวงชะตาข้อที่ 7 ได้แก่การบริจาคตามกำลังศรัทธา เป็นการแบ่งปันช่วยเหลือผู้อื่น ไม่จำเป็นต้องบริจาคเงินจำนวนมากๆ บริจาคตามกำลังศรัทธาก็เพียงพอแล้วค่ะ ข้อที่ 8 ทำบุญด้วยใจบริสุทธิ์ ไม่หวังผลตอบแทน สิ่งที่เราไม่ได้คาดหวังก็จะบังเกิดขึ้นกับตัวเรากันนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีร่ำรวยตลอดปี 2567 ใช้ชีวิตและทรัพย์สินอย่างมีสติ ร่ำรวยร่ำรวยกันค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง ขอให้มีสตินะคะ ขอบคุณมากนะคะทุกท่าน